ฮะ อยู่มหาชัย นี่พูดไทยชัดเจนแล้วสิ เขามานานยัง
นานแล้วค่ะ
เอาแล้วกลับประเทศทำไมอ่ะ
กลับไปค่อยกลับไปหาแม่แล้วก็กลับมาไม่ได้ค่ะติดโควิด
ติดโควิด
ใช่
แล้วมีพาสปอร์ตไหม
มีค่ะหมดอายุแล้วค่ะ
เอาแล้ว หมดอายุไปแล้วแล้วนี่มาเนี่ยเสียคนหนึ่งเท่าไหร่
ร้อยอ่ะหนึ่งหมื่นแปดพัน
หนึ่งหมื่นแปดพันแล้วไปทำพาสปอร์ตเสียเท่าไหร่
หลายตังค่ะจำไม่ได้ค่ะ
ถึงหมื่นไหม
หมื่นกว่าค่ะ
ฮะ แล้วเขายังถูกถูกต้องตามกฎหมายไหม
ยังค่ะ
ถ้าทำพาสปอร์ตเขาถูกต้องตามกฎหมายไหม
ตอนตอนนี้อายุหมดแล้วค่ะหนูกลับไป
อ่าไม่ใช่ถ้าเราไปทำพาสปอร์ตเสียหมื่นกว่าเหมือนกันแต่เขา เนี่ยวันที่หนึ่งเดี๋ยวเขาเปิดแล้วแต่มาเข้าอย่างเงี้ยมันผิดกฎหมาย
ค่ะ
โอ้โห แล้วไปทำงานอะไรกันเนี่ยมากมายขนาดเนี้ย นี่ผู้หญิงล้วนๆเลยเนี่ย โอ้โห โอ้โหมันขนาดนี้เลย กูจะเอารถอะไรขึ้นกันวันเนี้ย โอ้ หมดอย่างเนี้ยใครพูดไทยได้อีกเนี่ย มีอีกไหมมีมาอีกไหม มีอีก
ยังมีคนเข้าอีกเลย
ฮะ
เขามีไหมข้างบนนู่นมีไหม
เนี่ยมีมีข้างบนมาอีกไหม ไม่มีพูดไทยได้ใช่ไหม ไม่มีแล้วชุดนี้ นี่มาพร้อมกันหมดเลยมั้ยเนี่ยทั้งหมู่บ้านเลยยกทั้งหมู่บ้านเลยเหรอ วันนี้ยกทั้งหมู่บ้านมาเลยป่ะเนี่ย แล้วมารวมกันยังไงมารวมกันยังไง นี่เป็นเพื่อนกันหมดเลยป่ะเป็นเพื่อนกันป่ะ โอ้โหตายกู เออ โอ้โหแล้วจะเอาข้าวไหนเลี้ยงวะ
ต้มมะเขือ
โอ้โห
เนี่ยแล้วแต่เหลืองก็ต้ม
ไม่ได้กินข้าวกี่วันแล้วนะใครพูดไทยได้อีก
ทำก็ต้มเครื่อง
ฮะ
วันไม่รู้เรื่องสามวันสี่วัน
สามสี่วันแล้ว นี่เคยมาทำงานในไทยแล้ว
ไม่รู้นะ
เคยเคยเข้าไทยไหมเคยเคยมาแล้ว อยู่ที่ไหน
แล้วก็ปฐม
นครปฐมโอ้โห ชุดนี้พูดไทยได้หลายคนเว้ย เออรู้เรื่องหน่อย โอ้ใครมันจะมารับวะอย่างเงี้ย มันต้องเอารถบัสมารับกันแล้วมั้ง
สลับเลยครับสลับสลับทีละคนแยกออกมาเลย สารเองไหม นั่นคนนี้ออกมาเลย
ตัดหัวมาเลยตัดตัดตัดกลางมาเลยแถวหนึ่งเลยโยนเดินแถวมาเลย
ตัดช่วงกลางมาได้ครับ
โอ้ โอ้
หนึ่งสี่หนึ่งครับ
จะมาให้